สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำตกกัน คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกนะครับ เข้าป่ากันหน่อย มาฟังเสียงน้ำ โอ้ น้ำใสไหลเย็นครับ น้ำตกเย็นนะฮะ เย็นดีมาก พาเพื่อนมาเล่นน้ำตกนะครับ ก่อนที่จะมาเล่น เขาก็มีกฎระเบียบนะครับ เราก็อ่านกฎระเบียบข้อบังคับ แล้วก็ทำตาม ให้เคร่งครัดนะครับ เพื่อความปลอดภัย ของตัวเราแล้วก็ เพื่อให้สถานที่ตรงนี้นะครับ ได้อยู่แบบนี้ไปนานๆนะครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นฝนตกหนักครับ วันนี้สายๆผมก็เลย ได้เข้ามา ตามเสียงของน้ำตกโอ้โห ก็อย่างที่เห็นครับ นั่งฟังเสียงน้ำตกนะครับ บางทีก็ผ่อนคลายแล้วก็ลืมเรื่องงาน <laughs> ไปเลยฮะ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด ใช่ไหมฮะ ออกจากโซน จากการทำงานตรงนั้นเรามาเบรกนะครับ แช่น้ำเย็นๆฟังเสียงน้ำโอ้ นะครับสิ่งที่ ธรรมชาติให้เรามา โขดหินต่างๆนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะฮะ ดูก็อย่าไปทำลายกันนะครับดูได้นะครับ น้ำตกเล่นได้นะครับ เล่นตรงโซนที่เจ้าหน้าที่ แจ้งไว้แล้วว่าให้เล่นได้ตรงไหนนะครับ แต่วันนี้น้ำจะเป็นสีนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกมาเมื่อวานนี้ สายๆก็เป็นสีประมาณนี้ แต่เย็นดีครับ คุ้มๆมาเหมือนกันครับ ทุกคน ฝนน่าจะตกลงมาอีกครั้งครับ ดูเมฆแล้วแบบ ครึ้มมาแล้ว นี่ก็หินรูปร่าง แปลกๆอีกรูปหนึ่งครับ ถ้าพี่ๆสายมูมาก็คงคิดเหมือนกันนะ เหมือนส่วน นะฮะจุดๆของนะครับ เศษหินที่น้ำกัดเซาะ นะครับ เป็นเหมือนส่วนหัวเลยครับ ไม่แน่นะน้ำตกนี้ต่อไปอาจจะเป็น ที่ท่องเที่ยว ที่หลายคน อยากจะมาเที่ยวนะครับ สายน้ำสวยงาม ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ให้สิ่งที่เรา ได้มาชมได้มา เห็นเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ให้คนรุ่นต่อไปหรือว่า คนที่มาทีหลังเราได้ดู ได้เล่นได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ